ก่อนการแต่งตั้งนบี วันเกิดของท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือกำเนิดในเมืองมักกะห์ในปีช้าง ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 เดือนรอบิอุลอาววัล ก่อนการอพยพเป็นระยะเวลา 53 ปี ซึ่งตรงกับคริสตศักราชที่ 571 ถือได้ว่าในปีนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ขัดขวาง กองทัพช้าง ที่จะมาทำลายกะบะห์ ด้วยเหตุนี้เป็นการเริ่มต้นที่พระองค์นั้น ทรงให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบ้านของพระองค์ พ่อของท่าน ชื่ออับดุลลอฮ์บุตรอับดุลมุตตอลิบ เสียชีวิตตั้งแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในครรภ์มารดา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงเกิดในสภาพที่เป็นเด็กกำพร้า แม่ของท่าน ชื่ออามินะห์บุตรีของวะฮ์ จากเผ่าซุเราะห์ นางเสียชีวิตในขณะที่ท่านนบีอายุไม่ถึง7 ขวบ ผู้อุปการะ ท่านนบี หลังจากแม่เสียชีวิต อับดุลมุตตอลิบซึ่งเป็นปู่ ได้อุปการะดูแลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเมื่อท่านนบีมีอายุได้8 ขวบ ปู่ก็ได้เสียชีวิต ต่อจากนั้น ลุงของท่าน คือพี่ชายแท้ๆของบิดาของท่านอบูตอเลบ ที่มีชื่อจริงว่าอับดุลมานาฟ ได้รับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอยู่ในการเลี้ยงดู แม่นมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุวัยบะห์ เป็นคนรับใช้ของอบูละฮับ นางเคยให้นมท่านรอซูลุลลอฮ์พร้อมกับอบูซะลามะห์ อับดุลลอฮ์บุตรอับดุลฮะซัดอัลมักซูมีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และฮัมซะห์ลูกอับดุลมุตตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยนมที่ให้ลูกชายของนางที่ชื่อว่ามัสรุก ฮะลีมะห์ อัสซะดียะห์ นางได้ให้ท่านนบีดื่มนม ของลูกชายของนางอับดุลลอฮ์ โดยให้แก่ทั้งสองพี่น้องนั้นก็คือ อุนัยซะห์ และ ยูซามะห์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือชัยมะ ซึ่งเป็นลูกหลานของอัลฮาริส บุตรของอับดุลอุซซา บุตรริฟาอะห์ อัสซะดี และนาง ได้ให้น้ำนมแก่อบูซุฟยานบุตรอัลฮาริสบุตรอับดุลมุตตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นลูกของลุง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้อบรมเลี้ยงดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮะลีมะห์ลูกสาวอบูชูอัย อัลซะดียะห์ ซุวัยบะห์คนรับใช้ของอบูละฮับ อามีนะห์แม่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชัยมะห์เธอเป็นลูกสาวของฮะลีมะห์ อัสซะดียะห์ และเป็น น้องสาวร่วมน้ำนมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเธอเป็นคนหนึ่งที่มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหมู่ผู้แทนของเผ่าอัลฮาวาซิน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปูผ้าคลุมของท่านให้นางนั่งเพื่อเป็นการให้เกียรตินางเป็นการเฉพาะผู้อบรมเลี้ยงดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุมมุอัยมัน ชื่อ บารอกะห์ อัลฮะบะชียะ รอฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านนบีได้รับนางเป็นมรดกจากพ่อของท่านที่เสียชีวิต และนางก็เป็นผู้เลี้ยงดูท่านต่อไป ท่านนบีได้ทำการแต่งงาน นางให้กับท่านเซดบุตรของฮาริซะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา จนนางได้คลอดบุตร ชายก็คืออุซามะห์ ลูกของเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นางนี่แหละที่เป็นคนที่ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุและท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มาเยี่ยมหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิต ขณะที่นางกำลังร้องไห้ ท่านทั้งสองก็ได้ถามนางว่า อะไร ที่ทำให้นางร้องไห้ แท้จริงแล้วสิ่งที่อัลลอฮ์ ได้ทรงตระเตรียมให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นสิ่งที่ดีกว่า เธอก็ตอบว่า ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้ เป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่ตอนนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในฐานะที่ดีที่สุด แต่ฉันร้องไห้ก็เพราะว่าวะฮี ได้หยุดลงมาจากท้องฟ้า แล้วท่านทั้งสองก็ร้องไห้ร่วมกับนางด้วย อาชีพของท่านนบี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอาชีพเลี้ยงแกะ และด้วยสิ่งนี้ ทำให้ท่านนบีมีความอดทนและมีความเมตตาและเอาใจใส่ต่อคนอ่อนแอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีนบีท่านใดที่ถูกแต่งตั้งมานอกเสียจากว่าเขาจะต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงแกะ บรรดาสหายของท่านนบีถามว่า ท่านด้วยขนั้นหรือ ท่านนบีตอบว่าใช่ ฉันเคยเลี้ยงแกะให้แก่ชาวมักกะฮ์ การค้าขายและการแต่งงาน เมื่ออายุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้25ปี ท่านก็เริ่มออกเดินทางไปค้าขายที่เมืองชามจนไปถึงเมืองบุสรอ และเมื่อกลับจากการค้าขาย ท่านนบีก็ได้แต่งงานกับ นางคอดียะห์บุตรีของคุวัยลิดรอฎิยัลลอฮุอันฮา ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้เป็นการแต่งงานครั้งแรกของท่านนบี บูรณะกะบะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่ออายุได้35ปี ชาวกุเรชต้องการจะบูรณะกะบะห์ เนื่องมาจากมีสภาพชำรุดทรุดโทรม เผ่ากุเรชซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องดังกล่าว โดยแบ่งงานที่จะให้ทำกันในแต่ละมุมต่างๆของกะบะห์ แต่พอมาถึงมุมหินดำพวกเขาก็มีความขัดแย้งกัน ว่าจะให้ใครเป็นผู้วาง เข้าไปที่เดิม ระยะเวลาผ่านไป 4-5 คืน พวกเขาก็จึงตกลงกันว่า ใครก็ตามที่เข้าประตูมัสยิดเป็นคนแรก จะได้เป็นผู้ตัดสิน แล้วท่านนบีก็เป็นคนแรกที่เข้ามา และท่านก็ได้ตัดสินว่า ให้วางหิน และท่านก็ได้ตัดสินว่าให้วางหินดำ ลงบนพื้นผ้าและให้ทุกๆเผ่า จับชายผ้าในขณะยกหินดำขึ้น ยกขึ้นถึงตำแหน่งของมัน โดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้วางมันด้วยกับมือของท่าน ความสันโดษของท่านนบี ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักความสงบ ท่านมักจะอยู่คนเดียวในถ้ำฮิรอเพื่อครองตนและภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นระยะเวลาหลายค่ำคืน และท่านรังเกียจรูปปั้นซึ่งเป็นสิ่งที่กลุ่มชนของท่านนับถือบูชา ไม่มีสิ่งใดที่ท่านรังเกียจมากไปกว่ารูปปั้นเลย